ขยับไปที่นักแสดงหนุ่มมีนพีรวิชญ์นะคะ ที่ล่าสุดก็หายจากอาการป่วยโควิด -19 แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเขาก็ยอมรับเลยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นห่วงเพื่อนสาวคนสนิทอย่างดรีมอภิชยาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าป่วยเป็นโควิด -19 เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีอาการหนักกว่าค่ะ หายป่วยโควิด -19 จนสามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มมีนพีรวิชญ์ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าในช่วงที่ป่วยแล้วก็กักตัวว่าเขาเนี่ยแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย แต่ผลตรวจ PCR เจอเชื้อเยอะมากค่ะ โดยช่วงที่รักษาตัวนานกว่า 10 วันก็ได้ cancel ไปหลายงาน ซึ่งตอนนี้หายดีแล้วนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังเผยว่าเป็นห่วงเพื่อนสาวคนสนิทอย่างดรีมอภิชยาที่ก็กำลังรักษาตัวจากโรคโควิด -19 ซึ่งมีอาการค่อนข้างหนักกว่าไปฟังเสียงมีนกันค่ะ
ดีมก็ติดหลังจากผมมา 2-3 วัน ซึ่งอันเนี้ยอยากให้ทุกคนระวัง เพราะว่าของดีมอ่ะ2วันแรกอะ ATK ไม่ขึ้น แต่ว่าเริ่มมีอาการก็เลยไป PCR แล้วเจอ แต่ PCR เจอ ATK ก็ยังไม่เจออีกวัน 2 วัน ลองทุกยี่ห้อก็ยังไม่เจอ เพิ่งมาขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเองครับดีมเป็นหนักกว่ามีนครับดีมมีไอ มีแบบเสมหะ มีไข้ขึ้นวันแรก ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นห่วง <laughs> แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็กักตัวอยู่ 2 วันแรกเขาก็ต้องเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำใช่ไหมหลังจากนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ต้องแบบ เราก็ใช่ก็ต้องหลังจากนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ต้องวิดีโอคอลคุยกันทุกวันไหมคะ
เอ้ยอยากรู้ว่าทำอะไรอะเราอะ <laughs> ก็คุยกันก็ต้องแบบว่าเห็นหน้าค่าตากันบ้างเนาะ
เป็นกำลังใจให้กัน
ครับก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ให้ทุกคนแหละเป็นโควิดเราก็แบบไม่อยากให้แบบโทษใครว่าแบบเอ้ยไปใครไปแพร่เชื้ออะไรเงี้ยเพราะพูดตรงไม่รู้จริงๆ
ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับเพื่อนสาวคนสนิทของหนุ่มมีนพีรวิชญ์ด้วยนะคะ อย่างสาวดรีมอภิชยาก็ขอให้หายป่วยจากโควิด -19 ไวๆนะคะ